ท่านที่สองนะครับครูฝึกเก่งนะครับ ท่านที่สามนะครับครูฝึกน้อยนะครับ ไม่ได้ทำเนาะนะครับ อันนี้แหละนะครับส่วนนี้แหละคือสิ่งสำคัญที่เราจะได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับ โดยเฉพาะภาคปฏิบัตินะครับ ที่เราจะได้ทดสอบนะครับ ขับขี่นะครับลองดูกันนะครับว่า สถานีต่างๆเราสามารถ ปฏิบัติได้ตามเงื่อนไขที่ทางศูนย์ นำมา ให้พวกเราทดลองกันหรือไม่นะครับ ถ้าทดสอบผ่าน เชื่อว่าหลายๆคนเวลาไปสอบใบขับขี่จริงๆก็จะผ่านโดยง่ายนะครับ ผ่านโดยง่าย นะครับ ในส่วนของภาคทฤษฎีนะครับ ภาคทฤษฎีของคู่มือที่พวกเราได้กันไปนะครับ ก็จะเป็น คู่มือนะครับ ที่ประกอบไปด้วยความรู้ต่างๆนะครับ การแต่งกายเพื่อ safety ตัวเราเองนะครับเคาะหมวกกันน็อกนิดนึงให้เศษฝุ่นเศษ ให้พวกเศษฝุ่นแมลงอะไรออกจากตัวหมวกกันน็อกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ชูหมวกกันน็อกขึ้นเหนือศีรษะเล็กน้อย นะครับ ส่วนที่แคบที่สุดของหมวกกันน็อกก็คือตรงหูนะครับ หูของหมวกกันน็อกนะครับตรงสองข้างนะครับ ฉะนั้นแล้วเวลาสวมนะครับ ให้เราทำการ กางหูหมวกกันน็อกเล็กน้อยนะครับ เพื่อไม่ให้เกี่ยวกับตรงใบหูของเรานะครับ ถ้าเราสวมลงไปเลยนะครับ หมวกกันน็อกอาจจะเล็กกว่าศีรษะเล็กน้อย มันจะเกี่ยวตรงใบหูเรานะครับทำให้ได้รับบาดเจ็บนะครับ เสร็จแล้วล็อกสายรัดคางนะครับล็อกสายรัดคาง นะครับ ได้ไหมแล้วก็มาเช็คดูว่าหมวกกันน็อกสายรัดคางเราแน่นจนเกินไปหรือหลวมเกินไปไหมโดยใช้2นิ้ว นะครับ นิ้วชี้นิ้วกลางนะครับ สอดเข้าไปใต้สายรัดคาง ถังน้ำมันนะครับถังน้ำมัน เราจะตรวจเช็คยังไงครับ หัวเข่าหัวไหล่นะครับ หัวไหล่แขนนะครับ ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปนะครับ หัวเข่าและเท้านะครับแนบชิดติดถังนะครับ พร้อมแล้ว มองหลังนะครับ ออกตัวรถนะครับ ก็เบรกนะครับในจุดเบรก เบรกของครูเก่งจะไม่เลยนะครับจะครับ test นะครับ เมื่อครูเก่งพร้อมแล้วนะครับครูเก่งจะหันมองหลังนะครับพร้อมออกตัวรถนะครับ ขวาซ้ายขวา รักษาความเร็วนะครับในการหลบหลีกสิ่งกีดขวางนะครับถ้าเราขับเร็วจนเกินไปก็อาจจะชนกรวยนะครับ แล้วไปจอดนะครับจอดให้ถูกลักษณะและจุดท่าทางในการขับขี่ด้วยนะครับเท้าซ้ายลงพื้นเสมอนะครับพร้อมแล้วให้หันมองหลังนะครับ ออกตัวรถนะครับขับรถทรงตัวบนไม้กระดานนะครับ ที่สุด เท่าที่ความสามารถเราจะทำได้นะครับ นะครับแล้วก็มาพักตรงจุดเบรกโดยใช้เท้าซ้ายลงพื้นนะครับ สองมือกำแพงมีเบรก4 นิ้ว4 นิ้วนะครับพร้อมแล้วมองหลังออกตัวรถนะครับ ขึ้นลงหน้ายกลำตัวนิดนึงนะครับ กลับไปที่จุดสตาร์ทนะครับใช้เท้าซ้ายลงพื้นนะครับจอดรถให้ถูกต้องด้วยนะครับเท้าซ้ายลงพื้นนะครับ ปลดเกียร์ว่างนะครับปิดสวิตช์กุญแจนะครับหันมองหลังก้าวขาลงจากรถ ใช้เท้าขวาเตะขาตั้งนะครับหักแรงทางด้านซ้าย ถอดหมวกกันน็อกที่ถูกวิธีนะครับ คนแรกนะครับลงมาก่อนนะครับลงมาก่อนการ์ตูนลงมาก่อน นะครับ การ์ตูนต้องขึ้นรถให้ถูกวิธีได้เลยครับ พร้อมแล้วนะครับสองมือกำแพงบิดเบรกใช้เท้าขวาเตะขาตั้งนะครับหันมองหลัง ขึ้นรถ เปิดสวิตช์กุญแจ พร้อมแล้วหันมองหลัง ออกตัวรถ เบรกนะครับ โอเคเบรกตรงจุดเบรกนะครับแต่สังเกตดูนะครับ การ์ตูนจะใช้เท้าลงมาก่อน ระยะหนึ่งนะครับซึ่งไม่ควรนะครับเท้าเราจะลงตอนเบรกเท่านั้นนะครับ โอเคต่อไปนะการ์ตูนพร้อมแล้ว หันมองหลัง เข้าทางขวานะครับ ออกตัวรถครับ ขวา ระวังครับระวังนิดนึงรักษา ความเร็วไว้รักษาความเร็วไว้ไม่เร็วมาก เบาๆครับเบาๆช้าๆช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมากนะครับ เราอยู่ในสถานเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น สี่นิ้วสี่นิ้วสี่นิ้วโอเค พร้อมแล้ว พร้อมแล้วหันมองหลัง ออกตัวรถ ใจเย็นๆโอเคเบรกเท้าซ้ายลงพื้นไปอีกไปอีกไปอีก เบรกโอเค นะครับ การ์ตูนเอานิ้วขึ้นมาอีกนิ้วหนึ่งนะครับ พร้อมแล้วมองหลัง ออกตัวรถ ยกลำคอนิดนึง โอเค กลับไปตาร์ท ปลดเกียร์ว่างนะครับปิดสวิตช์กุญแจนะครับหลัง ก้าวขาออกจากรถเท้าตั้งขาตั้ง หักแอร์ไปทางด้านซ้ายครับ โอเคถอดหมวกที่ถูกวิธีนะครับ ปรบมือให้การ์ตูนด้วยครับปรบมือให้การ์ตูนด้วยครับ ถือว่า มีความกล้าหาญในการออกมาอาสานะครับต้องให้กำลังใจเพื่อนๆด้วยนะครับ ท่านที่สองคนที่สองนะครับ ก้าวขาขึ้นรถ ใช้เท้าขวานะครับตั้งอยู่บนแป้นพักนะครับเท้าซ้ายอยู่บนพื้นเปิดสวิตช์กุญแจสตาร์ท พร้อมแล้ว พร้อมแล้วยังเบรก4 นิ้วนะครับ ท่าทางในการขับขี่เราต้องถูกต้องนะครับ พร้อมแล้วมองหลังออกตัวรถ พร้อมยัง4 นิ้วนะเบรก4 นิ้วนะ นะครับพร้อมแล้ว มองหลัง ลืมมองหลังนะเนี่ยขวาซ้ายขวา กลับรถ ตั้งรถให้ตรง พร้อมยัง พร้อมนะ ท่าทางในการขับขี่ เท้าขวา เท้าขวาขึ้นมาบนแป้นพัก สักขวา สองมือกำแพงเบรก4 นิ้วมือนิ้วโป้งนิ้วโป้งเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นจัดท่าทางให้ถูกต้องก่อน โค้งขวาโค้งขวาโค้งซ้ายโค้งซ้าย โค้งซ้าย นะครับ แต่รีบเรารีบเรารีบ รีบนะเราค่อนข้างรีบนะครับยังไม่ถูกต้องนะเบรก จัดท่าทางในการขับขี่ที่ถูกต้องหันมองหลัง มองก็ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆท่าทางในการขับขี่ที่ถูกต้อง ครับ ได้ ลงรถให้ถูกวิธี หนึ่ง สอง สาม โอเคครับกล้องหนึ่งครับ